อืมจะแซ่บค่ะพี่น้อง ขอยำเสาด้วยค่ะ เช็ดกับค่ะพี่น้อง นะคะกินข้าวน้ำกันค่ะพี่น้องค่ะอืมฝนตกมา สายบัว แกงใส่ปลาทู สวัสดีค่ะพี่น้องสุขสุขคนจ้า เก็บสายบัวได้ไหมค่ะงามงามค่ะพี่น้อง มาเสร็จ หนีไปกันนะวานนี้ นี่ค่ะ วันนี้ได้เมนูที่แกงใส่ปลาทูค่ะพี่น้อง ฝนตกดีค่ะ น้ำหลดโอ่งเลย อืม แกงใส่ปลาทูแซ่บๆกินเขาค่ะพี่น้องค่ะ บัวสายบัวสายบัว ค่ะนี่เป็นปลาทูค่ะ ปลาทูสดนะคะเนาะ แกงใส่ปลาทูจ้า อันนี้น้ำเป็นหนึ่งกันนะคะพี่น้อง โอ้มีปลาทูหนึ่งนะคะเนาะ หนึ่งสุกแล้วเขามาแกะเอาเนื้อแกงใส่สายบัวค่ะ ทูสดตัวงามๆเลยค่ะพี่น้อง หนึ่งในสุกก่อนค่ะนึ่งปลาทู ออกสายบัวจ้า ใส่บัวสดๆแกงแซ่บๆพี่น้อง พี่น้อง มาทานหนึ่งปลาทูแล้วเนาะค่ะเนาะ แกะเอาแต่เนื้อเพิ่นเนาะค่ะ ก็ไม่มีอย่างหลายนะคะพี่น้องค่ะ พริกกระเทียมตะไคร้เนาะค่ะ ผักกันมีผักอีตู หอมนะอันเดียว อันนี้ก็คือ บัวเนาะ ล้างสะอาดแล้วเนาะค่ะเนาะ แกงกันเลยจ้า ว้าว เดือดแล้ว ใส่สายบัวก่อนค่ะ ปลาทูมันสุกแล้วเนาะค่ะเนาะ ใส่ปลาทูลงที่หลังค่ะ แกง บ้านๆเฮาค่ะพี่น้องก็ได้ใส่กะทิใส่หยังค่ะ แกงง่ายๆ แกงง่ายๆแต่ก็อร่อยนะคะ บ้านๆเนาะค่ะ ใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือใส่เกลือ ฝนหยุดตกแล้วพี่น้องฟ้าแจ้งจ้างฟางแล้ว สงสัยพายุสิเมียบ้านแล้วมั้ง <laughs> เตาแก๊สเนาะค่ะเนาะ โอ้ คลุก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 เลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลา อืม ผงนัวค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายเด้อค่ะพี่น้อง อร่อย อร่อย ใส่ปลาร้าหน่อยนึงค่ะ ใส่หลายด้วยค่ะพี่น้อง ทูเนื้อปลาทูค่ะ อืมหอม หอมหอมหอมอู้แซ่บๆเหมือนกันนะพี่น้อง อ่ะ ชิมก่อน รสชาติเป็นยังไง อืมแซ่บแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อืม สุกแล้วค่ะ สุดท้ายแล้วพี่น้อง ลงไปตู้ลงค่ะ อืมแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อมาเด้อกินข้าวเช้านำกันจ้า บูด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  แกงง่ายๆแกงลาวๆบ้านเฮาเนี่ยค่ะพี่น้อง บ่ได้ใส่กะทิใส่หยังเนาะค่ะเนาะ สายบัวสายบัวแกงยังไงก็อร่อย ใส่เนื้อปลาทูลงไปก็สินัวเนาะค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า อืมจะแซ่บค่ะพี่น้อง ขอยำเสาด้วยค่ะ เช็ดกับค่ะพี่น้อง นะคะกินข้าวน้ำกันค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องป้าดาบ้านทุ่งไว้ด้วยค่ะ ทำเห็ดกับเขาวอยู่กับเขาวกินเนาะค่ะเนาะ เห็ดอยู่เห็ดอยาก ตามชีวิตบ้านๆเท่านี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ